คิวยาวครับ วันนี้ไอติม ความร้อนเป็นเหตุสังเกตได้ ดู วันนี้ลูกค้าเพียบครับ คิวยาวครับ ต่อคิวกันซื้อครับ
แม่ก๊าบ่ตันไล่ค่ะ
แม่ก๊าบ่ตันแล้วครับตอนนี้ อ้าว ไอติมกะทิสดก้อนขี้แมว อ้าว เข้าคิวครับ เข้าคิว เข้าคิว ตามคิวนะครับ นี่ เข้าคิวก่อนซื้อครับ ด้วยความร้อน นี่ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไอติมกะทิสด วันนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คิวยาวจัง <laughs> สวัสดีค่ะ นี่รอบสองแล้วมา
รอบสองต้องพิเศษ
รอบสามต้องพิเศษ
รอบสองต้องพิเศษ